สมัยก่อนตอนที่มันไม่มีโซเชียลพี่รู้สึกถึง
ค่ะ
feedback ต่างๆได้ยังไงว่าอุ้ยคนชอบเพลงเราเพลงเราดังแล้วอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตไงรู้ไหมว่าสมัยเนี้ยคนดูน้อยกว่าสมัยก่อนเนาะเมื่อก่อนเราเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
Happy Birthday คอนเสิร์ต7สีคอนเสิร์ตนี่แหละก็มี
อือฮึอือฮึอือฮึ
พอเราไปเล่นเชื่อไหมว่าแบบ คนมันไม่ได้เรียกว่าหลักร้อยนะ
อืม
มันเป็นหลักหลายๆพันอ่ะมันเป็นหลักหลายๆพันแล้วคือยกมือทุกคนยกร้องเพลงทุกคนคือแทบจะไม่ต้องร้องเลยอ่ะเพราะทุกคนข้างล่างเขา
ใช่ ร้องตาม
เนี่ยเวลาจัดอยู่หลังสตูเนี่ย
ร้องกับเราแล้วเขาอินกับเราตลอด
ใช่
ใช่พี่
อยู่หลังสตูเนี่ย
ใช่
แล้วพอเราไปก็แบบมีคนเข้ามารุมคือมันไม่ใช่อารมณ์แบบนี้
มันไม่เหมือนตอนนี้แล้วใช
มันเป็นฟรีค่อนเสิร์ตที่ทุกคนจะจ้องว่าวันเสาร์นี้ฉันต้องไปช่อง7วันเสาร์นี้ฉันต้องไปเมอรี่คิงวันเสาร์นี้ฉันจะต้องอะไรเงี้ยมันพิเศษมากสำหรับคนคนหนึ่งที่จะได้รับความยอมรับแล้วก็เสียงกรี๊ดได้ขนาดนั้นนะเรามีความสุขมากกับตรงนั้นค่ะ
จริง
งานแน่นขนาดไหนครับพี่
มากใช่
แน่นมาก
วันละ 2-3 งานเลยแล้วก็ตอนนั้นเราก็ต้องเยี่ยมแผงเทปด้วยเราจะต้องทัวร์แบบทั่วประเทศเลยไปเยี่ยมแผงใช่เยี่ยมแผงเทปแล้วก็วิทยุอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในตู้ปลาเนาะแล้วก็แบบว่านั่งรถตู้ไปพวกแผงเทปแล้วก็ถ้าเกิดว่าลงจากรถตู้ไม่ได้ก็
ไม่ได้พักเลย ใช่ วิทยุไปวิทยุ จะต้อง
กระโดดขึ้นรถกระบะข้างหลังแล้วก็อยู่บนรถกระบะคือไม่สามารถที่จะเข้าไปในร้านได้
เข้าไปนะเพราะคนเยอะมาก
เขาเรียกแห่
คนเยอะมากใช่
ยังมีแห่ไหมรุ่นนี้
ใช่ ม
คือีมีค่ะ
ค่ะ คือถูกแล้วที่แคทพูดตะกี้ว่าคุณแม่ไม่ยอมให้เป็นนักร้องตอนนั้นเพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่ได้เรียนจริงๆเพราะว่า
ใช่
อืม
เราทำงานทุกวันยิ่งตอนไปเยี่ยมวิทยุมันเจ๋งมากคือเราได้ไปพบปะแล้วเขาได้เจอเราจริงๆไงเขาได้เจอตัวเป็นๆแบบจะดูในแต่ในทีวีแล้วก็คือกรี๊ดเราอะแต่พอมาเจอตัวเราจริงๆก็แบบเฮ้ยไอ้นี่
ใช่ มันสุดอะดูดิขนลุกเลย
แล้วทุกคนแล้วคือเขามารักเราจริงๆอะเรารู้สึกได้ถึงพลังตรงนั้นนะคะรู้สึกดีมาก
เพราะกว่าเขาจะเจอเรามันยากมากมันไม่ได้มีมือถือโซเชียลเหมือนสมัยนี้
ใช่มันยากมาก
ใช่ใช่
แล้วอะ แม้กระทั่งมือถือที่มีกล้องถ่ายรูปสมัยนั้นยังไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนนะ
เวลาแห่
ดูแก่มากเลย
ความรู้สึกของการเป็นศิลปินเดี่ยวทั้งคู่ พี่นึกออกไหมมันออกคนเดียวอะถ้าสมมติว่าออกเป็น girl group อะไรอย่างเงี้ยมันยังมีเพื่อน
เฉลี่ยใช่ไหม
เฉลี่ยกันนี่คือคนเดียวนะพี่
มันก็ไม่เหงาเนาะเพราะเรามีทีมงานที่คอยดูแลอยู่ตลอด
เราไม่เหงาเพราะเรามีคนข้างล่างเป็นเพื่อนนะนี่เราพูดตรงๆนะเพราะว่าเวลาลืมตองเป็นแบบชอบลืมเนื้อเพลงตัวเอง
ใช่ถูก
อ๋อเหรอ
ร้องไปเสร็จอยู่ดีๆก็ลืมขึ้นมาโอ้ยเรามีคนช่วยร้องเยอะมากพอมันทำงานเยอะๆอะค่ะเวลาร้องเพลงอยู่ดีๆเนื้อนอกสายตาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เป็น error นอกสายตาลืม
หายไปเป็นท่อนเลยอะแต่เราก็จะมีคนข้าง
มีค่ะ
ยืนเลย
ล่างคอยช่วยใช่
อยู่ดีๆก็แบบเออ
นักร้องทุกคนน่ะที่แบบช่วยร้องนั่นแหละลืม
ยื่นอุ้ยร้องได้
นักร้องสมัยก่อนไม่เยอะมากไม่เยอะมากเพ่ราะฉะนั้นคนประกบนักร้องจะเยอะมากเหมือนกับ
ใช
สวย
เราแบบสุดยอดแล้วอะสมัยนั้น
เราสวยมากเราดังและเราสวยมาก
แฟนคลับของเราเนี่ยจริงๆเป็นเพศเป็นวัยไหนครับ
สนุกมาก ผู้หญิงจะมากกว่านะ ผู้หญิงแล้วก็ลูกสาว
อืม
ลูกสาว
เยอะมาก
ของฉันเป็นเด็กเทคนิค
อ๋อจริงเหรอ
เด็ก
เป็นผู้ชายเรียนเทคนิคอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ตามอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เจ๋งมากอ่ะรู้สึกแบบวิทำไมฉันไปไหนฉันเหมือนมีบอดี้การ์ดคอยแบบมาแบบอะไร
อ่า
ก็เธอดูเท่ไงคือแบบ
เงี้ย
เออเท่
ก็พี่
อยู่แมน
เออ
ไม่อย่างนั้นได้ไงรักมากเลยอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ไหม
ดูเป็นสาวแกร่งไงสาวห้าว
เรารู้สึกแมน เรารู้สึกถึงความอ่อนโยนของเทคนิคคนชอบไปว่าเขาไงว่าแบบชอบตีกันชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงน่ารักมากคอยช่วยเหลือเราเวลาเราไปบางทีก็จะมีแบบพวกน้องๆบางคนที่เขาชอบเรามากเขาก็จะวิ่งเข้ามาหาเราพวกนี้จะคอยกันให้ว่าเอ้ยอย่าคือตองเคยแบบไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วโดนน้องผู้หญิงเล็บยาว
อืม
ฮะ
ข่วนแบบเลือดซิบบนเวทีเลยแบบเนี้ยเขาก็จะมา
อืม
เนาะ
คอยกันพวกเนี้ยให้โดยที่เราแบบเห็นแล้วเราประทับใจว่าแบบเขาก็จะบอกน้องครับอย่าไปดึงพี่เขาแรงอะไรอย่างเงี้ยเราประทับใจพวกเธอมากเลยนะที่แบบช่วยเราอะไร
แฟนคลับล่ะตอนนี้ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหม
ก็ยังมีนัดกินข้าวกันนะคะ
อย่างนั้นเลยโอ
ใช่ค่ะ
ก็ยังเหนียวแน่นอยู่
้ ดีจัง
เขาไม่ได้รักเราเพราะว่าเราเป็นดารามันกลายเป็นผูกพันกลายเป็นแบบตองพูดได้เลยว่า ตองไม่เคยตองน้อยมากที่ตองจะใช้คำว่าแฟนคลับอะ
อืม
ตองจะเรียกว่าน้องมันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นน้องไปแล้วอะเขาอุตส่าห์ให้เกียรติมาชอบเราแล้วอะเราก็ต้องให้เกียรติกลับไปอะค่ะ
แอร์เคยไปงานกับพี่ตองยังมีเลยนะพี่ๆเขายังแวะมาหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่เขาก็จะมาหามาถ่ายรูปมาหาเนี่ยจริงๆวันนี้ก็มีหลายคนอยากมาแต่ว่าเราถ่ายดึกเขาก็เลยไม่ได้มา
อ่า
พี่แคทล่ะคะ
อืมก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่จะไปตลอดเลย
แคทพอตองไปเล่นคอนเสิร์ตกับแคทตลอดแคทก็จะมีของแคท
อืมตองก็จะมีของตองใช
ตองก็จะมีของตองก็คือเขาก็จะไปจอยกันไปเจอกันตลอดค่ะ
่ ใช่